ได้มาแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋าโค้กกลิ่นวานิลาค่ะไม่มีน้ำตาลนะจ๊ะ กว่าแม่จะไปตามหามายากเย็นเซเว่นก็ไม่มีแม่ไปได้มาที่ท็อปจ้ะเดี๋ยวมาชิมกันนะคะว่ารสกลิ่นวานิลาเป็นยังไงจ้า ได้มา2กระป๋องจ้ะ โอ้โหเพื่อนๆจ๋าขอดมกลิ่นก่อนว่าวานิลาจริงไหม อันนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นแบบนี้เลยน้องเป็นแบบนี้เลยหอมมาก เปิดมากลิ่นวานิลาเตะจมูก รสชาติเหมือนไอติมวานิลาเลยเพื่อนๆมีความซับซ่า โอเคอยู่นะรสชาติเหมือนกินไอติมวานิลาเพื่อนๆนัวๆหอมๆ แต่มีความซ่าอยู่ในตัวเพื่อนๆจ๋าแม่ได้มาแล้วนะโค้กกลิ่นวานิลา